สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า มื้อนี้กะบ่าวกาหน้าเพิ่นได้มาต่องานเทไปทางข้างเฮือนนะพี่น้อง ทางส่วนทางอันหม่องนี้หาสิจงไว้พี่น้องจ้า สิเทมาฮอดแต่หม่องเขตไม้นี่เอาพอ เพราะว่าทางนี้หันบ่าวกาหน้าเพิ่นอยากปลูกดอกไม้ ปลูกดอกไม้ที่ว่าบ่มักแสงแดด เพิ่นสิเอาดอกไม้บ่มักแสงแดดมาใส่นำหมู่นี้ เพราะว่าทางนี้มันสิห่มอยู่เบิดมื้อ มันบ่ค่อยมีแดด คันโซนทางพุ้นละแดด โซนข้างเฮือนทางนั้นแดดเบิดมื้อทางนั้น แดดแต่เช้าจนค่ำ หว่างนี้มันสิห่มตลอด เพิ่นจะปลูกดอกไม้ หาดอกไม้มาใส่ เพิ่นว่าซี้ ส่วนออกบ่เฮ้ยดิน เจ้าก็เอาดินไปสั่ง
งานปูนคือเคยพี่น้อง
กะหน้ามักงานปูนหลาย กะอย่าดอกเฮ็ด
เป็นคนแพ้ปูนนะพี่น้อง
เฮ็ดเฮือนเจ้าของบ่
ก็แท้กันก็มักปูน
น้องลุงพี่น้อง จักเพิ่นเฮ็ดอิหยัง วาดรูป คือสิไคแน่แล้วล่ะ เล่นแล้ว อันนั้นก็ถึงขั้นเพิ่นสิผสมปูนนะเด้อพี่น้อง ก็น่าได้เอามาผสมอยู่ทางพี้เอาเด้อพี่น้องจ้า เพิ่นใช้ปูนสอบครึ่งเด้อ เดี๋ยวหยุด
ตัวซ้ายสองรถพี่น้อง
เอาไว้จูดเฮือนเฮาเฮ้ย อย่าถิ่มไป อย่าถิ่มไป เอาไว้จูดเฮือนเฮาพี้
เอาใหม่ดู
ผสมทางนี้เอา ทางนั้นหากะเฮ็ดมันยังบ่แข็งพอ
เวลามันขึ้นนะ เอาผสมมันจะไปซิวกับเครื่องของ
จ้า ถูกต้องจ้า
ถืกถ้วยทับบ่วงครับ อยู่ตัวล่างแล้วนะพี่น้อง มันก็สกปรกตอนบ่ได้ล้าง
<laughs> บ่าวแพนก็ได้มาซอยเด้อพี่น้อง
ต่าวปูนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราต่าวปูน
สมปูน
ต่าวขึ้นทั้งเครื่อง ต่าวขึ้นทั้งหัวเลย สองรอบเด้อพี่น้อง วิธีแบบง่าย
วิธีง่ายสุดพี่น้อง เรียนวิชานำเพิ่นพี่น้อง เพื่อว่าเมือเฮือนไปที่จะเทกันเปื้อนจะเป็น
ต่าวขึ้นทั้งหัวมัน เกิดให้ดู สังเกตดูหลายหัวกันเนาะ อันนี้ก็ มันก็พลิกมาอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เออ ตัดมาขาดกันแบบนี้
ความพลิกง่ายพี่น้องเอ้ย เหมือนคนเฮาแหละ หน้าฟ้าหัวโลด
ลมมันส่งมาทางนี้เด้อพี่น้อง ก็เลยได้มาผสมทางนี้
ล่างเขาก็ฉีดตรงนี้เลย
จะปรับถมคลองน้ำได้อันบ่าวแพน
เออ แล้วปรับ
ได้เคลียร์ออก เอาอันนั้นอันไปกั้นไว้ก่อนก็ได้ ไม้แป้นนะ เฮ็ดเทื่อละสอบครึ่งเด้อพี่น้อง ปูนผสมกับทราย ทรายสามรถ
ต้องพาคนดินมันเด้
หินสามรถ มื้อเช้านี่ขนดินนำ แล้วก็นำมาต่องานตัวนี้เลย คันเพิ่นแล้วเวียกนำเฮือนนำซานแล้วจั่งให้กะนาไปซอกเวียกเฮ็ดทางนอกเลยพี่น้องจ๋า เนาะกะนา ซอยหารายได้ซอยกันได้ ซั่นแล้วเฮาจะเลี้ยงกันไม่รอด เงินยูทูบก็พอได้ใช้ พอได้จุนเจือครอบครัว เฮาก็เฮ็ดถ่ายคลิปไปนำ แล้วก็ได้เงินแรงงานนำ ก็โอเคแหละ เบิ่งก่อน
เฮือนซานนำ
ให้แล้วซะก่อน ให้แล้วในเฮือนในซานเบิดเสร็จสับ แล้วก็จั่งออกหางานทำ นี่ก็เบาแพนได้ยู่หินมาใส่แล้วพี่น้อง สามสี่รถบ่อีสังแหละ กะน่าสั่ง <laughs> สามสี่รถประมาณนี้ล่ะ กะเพิ่นก็สิได้เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเฮ็ดจนมันแล้วพอได้น้ำเฮือนน้ำซานมันแล้วมันทั่วแล้วก็ จังหาเฮ็ดงานคือโอนเว้าไปหั่นแหละเด้อพี่น้อง
นี่เลย เออ คอยถอดซะ เดี๋ยวมันลุได้ คอยถอดบ่มันซึมลงไปเดี๋ยวลุเลยนะ พอก่อนเดี๋ยวมันซึมกัน โอ้ตาอ้นพี่น้องเอ้ย ตักน้ำใส่เองเลยเด้อ ให้มันซึมในหนึ่งเด้อพี่น้อง ให้ประมาณ30นาที ตักใส่ล้อแล้วเขาคนในล้อแล้วบอกปวด เปิดง่ายๆ
ให้มันในก่อนบอกแม่นวะ
เออ
ยังบ่เมื่อย รับรองว่าเหนื่อยแน่นอนป้าวันนี้
เป็นเทน้ำลงเด้อพี่น้อง ตาอ้น
คืออะไรพี่น้องคือเป็นเมียสร้างอะไร
ก็ต้องคือแหละตั้งแกนเมียสร้างนั่นแหละ สร้างจำเป็น
ซอยกันพี่น้องนะ
ซอยกันทุกเวียกเลยวะ ลุง ถ้ามี FC อยู่ฝั่งลาวที่อยู่บ้านใกล้เฮือนเคียง อยากเฮ็ดอยากต่อเติมบ้านหรือว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดท่านเฮ็ดนี่นะ ทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อ หาลุงได้ แต่ว่าสร้างทุบก็บอก บ่แพนเด้อ ประเภท ทุบเฮือนทุบหยังบ่ แพนสร้างทุบ สร้างทุบละไว้อยู่พี่น้อง แต่ว่าสร้างก่อนี่ก็ ยังบ่เป็น
สร้างถูกว่าซั่น
เออคันว่าสร้างแบบว่า แบบรื้ออย่างคือม้างพี่น้องรื้ออยู่ ว่าเออตัวต้องทำเตะครับ
สมปูนอยู่ในรถ แล้วเอาไปเทบ่
อืม
บ่สมแบบนี้นะ แบบนี้กวดมาฝั่งนี้ แล้วก็กวดมาฝั่งนี้เด้อ
มีน้ำมีนวล
ใส่น้ำอีกบ่แพนเออใส่น้ำอีกหน่อยหนึงหลายคน
บ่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 แพน
เอาพี่น้องกำลังสิจัดแจงเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อเลยต่อเลย
กำลังสิเตรียมเทพี่น้อง เพลงเขาก็เริ่มบรรเลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เขาเริ่มเปิดไปสั่นเปิดเพลงใส่ได้ สงสัยคลิปนี้จะเทบ่แล้วซะแล้ว <laughs> รอชมตอนอัน
เปิดเองระบบ
คลิปต่อไปพุ่นแหละพี่น้อง เพราะว่าค้างเฮือนเขาเปิดเพลงอะ
แล้ว เสียงดังครับ
หน้าก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดติดตามเด้อพี่น้องกลับมาใหม่ อ่ะบ๊ายบายพี่น้องเจอกันมื้ออื่นเช้าพี่น้องรีวิวพี่น้องเบิ่งเด้อ